เห็นพี่น้อง
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเผื่อบ่ต้องเหยียบ เห็นสองดอก เรียกว่าอะไรเห็ดระโงกหลากสีอะ
จ้ะเห็ดระโงกหลากสี จากสีแดงสีขาวสีเหลืองเด้อจ้ะพี่น้องป่านี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
สวย อ่า
บ่ต้อมเอาใช่ไหม
อยากนั่นแล้วโดน
โดนฝนนะดิ
ถูกฝนเมื่อคืน
จ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลจ้า พาหาอยู่หากินคือเก่าจ้า คนบ่าวต้อมปัญหาแล้วพี่น้องเรื่อยๆแล้ว มีนะบ่าวต้อม โอ้บ่าวต้อมเป็นหินไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองอีกแล้วจ้า มา มาเอาบ่าวต้อม สวัสดียัง
สวัสดีครับ เก็บเห็ดระโงกเนี่ยพี่น้อง
เข้ามาก็เห็นเหลืองอะเลือเลย เหลืองเฮ้ยนะบ่าวต้อมเนาะ
อืมหักแล้วแต่ว่า
ปลามดคือเต็มหลังเจ้าค่ะ
ดอกใช้ได้อยู่พี่น้อง โอ้หักพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอาเอาแบบนี้เลยพี่น้อง ไปหาต่อ
อันนี้เห็ดระโงกขาวเนาะบ่ต้อมแม่นบ่หรือเห็ดระโงกเหลืองคือกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
รอยหมูดุดเลย อ่ะเอาก่อน
มันหกแดงเหรอ แดงหรือเหลืองนี่แหละ
แดง
ไปหาต่อพี่น้อง
จะเขียนอะไรตัวนี้ ไปหาต่อมาก็ได้ เจ้าพี่น้อง บานซ้ำตัวนี้ถึงฝนเมื่อคืนนี้เด้อจ้ะนี่ เอาก่อน ก่อนก่อน ถึงฝนเมื่อคืนนี้จ้ะพี่น้อง หาต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ย่างนานๆจังเห็น เห็ดระโงกขาวจ้ะ มีอีกดอกจ้ะพี่น้อง วางก่อน สาวลุงบริตัดขาได้จ้ะจักสิถ่ายจัก สี อันนั้น จักสิถ่ายจักสีอันนี้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ นี่ ดอกนึง ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดอกกำลังออกอีก แต่พี่น้องก็เห็นอยู่ ปิดไว้ก่อน ไปจะหาต่อกันพี่น้อง เอา เจอบอลดอกสองดอกเนาะบ่ต้อม
โบราณ ออกมาแบบนี้เลยนี่
เจ้าก็บ่จี้มาขาสัน
ขาจิ้มไม่ได้มันหลุดออกมาแบบนี้สิลูก
บ่รุดเองบ่
หลุดเองมันอยาก
ไปไปจะไป
เหมือนกับมันอยากขามันอยากเละ
อ๋อ
ไม่รู้เป็นอย่าง ถึกฝนเมื่อคืนนี้บ่
ฝนตกมั้ง
น่าจะถึกฝนเมื่อคืนนี้เนี่ย
จ้ะไป
งอกแดง งอกแดงแต่ไข่มันจะใหญ่ไหม อยู่ในดินไม่ยอมโผล่เนี่ยเนาะสำหรับ
จ้ะ
โผล่ไปนิดเดียว
เขียวแล้ว
เขียนแล้ว เห็นไข่เดียว เก็บบนละไข่เนี่ย
เก็บไปเรื่อยๆนี่ละเดี๋ยวก็พอกินเองแหละ โอ้เห็ดพึ่งพี่น้องพี่แจพี่บ่ต้อมตัวนี้ก็แม่นมันบ่
แม่นแต่ไม่รู้เอาได้ป่ะ
เห็ดเห็ดอย่างก็เอาหมดเนาะบ่ต้อม
น้ำมัน
หาอยู่หากินอย่าไปเลือกจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดรวมแล้วช่วงนี้
กินได้กินได้ถ้ากินได้ก็เอาหมด มีไหม เอาบ่ได้บ่ต้อม เอาบ่ได้แล้วป่วยแล้วถือฝนเนาะ
เอาไม่ได้ ติดฝน
บ่ตัวแท้ก็บ่เห็นนะบ่ต้อมเนาะ
ไม่ได้เห็นง่ายๆได้
เพราะว่าฝนมันตกไง
ปาด อือหือ
แม่นี่บ่เห็นละโงก <laughs> คือจะเป่าใหญ่แท้
แม่นนี่นะ
ฮะ
แม่น
บ่ต้องเอาใช่ไหม
อยากนั่นแล้วรถถูกฝนเมื่อคืนนี่
โดนฝนนั่นดิ เอามีดอะไรจิ้มนะ
จิ้มตัดขาเลย
โดนฝนจะพี่น้องเนาะบ่ต้อง
แต่ดอกยังแข็งยังแข็งอยู่เลย
แข็ง
ดอกยังแข็งยังสวยอยู่ถ้าได้โดนฝน
เห็นไหมล่ะ
นี่ตัดอย่างเดียวเลย ไม่ขุดแล้วพี่น้อง พอได้แกงพอได้เจียวอยู่นะ
พอได้เจียว ขุดขี้ดินออก ตัดออกเลยทำบ่ตัดก็ได้ เก็บขี้ดินออก
การแข่งปอกเลย
แข็งไม่ได้เป็นอย่างเนาะเราจะถึกฝนนะเจ๊ ไปหาต่อจ้ะ เห็ดหมองระดอกอีกแล้วเราบ่ต้อม
ครับ หายากอย่างนี้พี่น้องเอ้ย
น่าจะเด็ดออกอีกสักหน่อยเนาะน่าจะพอได้อยู่บัดนี้
คาลากวะสลุง อุ้ยน้ำ คาลากต้นไม้ ไข่ใหญ่นะ
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ดอกสวยเลย
สวย เขียวเนาะน้ำขาเจ้าแถวคนเดี หาต่อจ้าพี่น้อง บ่าวต้อมห้องอีกแล้วจ้าพี่น้องโอ้ยเห็นแต่ไกลเนาะ เหลืองแต่ไกลแล้วเนาะบ่าวต้อม
เห็ดระโงกเหลือง
จักเหลืองจักแดงบ่สีก็ได้เอ้า
เรียกว่าอะไรเห็ดระโงกหลากสีอะ
จ้ะเห็ดระโงกหลากสี จักสีแดงสีขาวสีเหลืองเด้อจ้ะพี่น้องป่านี่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
สวยขนาดเลยจ้ะ
มานี่อีก ดอกเดียวจ้ะพี่น้องสามดอกเนาะบ่าวต้อมเนาะ
อ่า สวย ดอกกำลังสวยเลย โอ้ใส่ดินอีก
แม่ยังมีอีกเหรอ
เนี่ย เนี่ย
โอ้
เนี่ย เนี่ย คือออกแบบนี้
ปั้นออกก่อนมือเอามือลูบๆออกก่อน
คือเป็นแบบเนี้ย
ผูกวิทย์จิล่ะ
เกือบเน่า
คนทำละ ผมบ่คาเกือบแล้วเน่าเลยมันบ่
เกือบเน่าไป เอาไปสวยไปหาต่อแล้วลูก ฝนมันตก วันนี้
เขี่ยบ่เขี่ยจ้ะพี่น้องมึงนี่เอ้า ฝนถึก
นี่ดอกสวยขนาดเลย
ไป เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ เอาบ่บ่ต้อมเห็ดปวกไก่น้อย บ่เอา
ดอก
เจอเห็ดระโงกบานแล้วพี่น้องเอ้ย
ดอกอย่างใหญ่เลย
ดอกบางใหญ่แล้วบ่ต้อม เดี๋ยวเคาะแห้งหลายหน่อยสิหักอีกโอ้ยบ่ต้อมนี่ก็ได้
หักบ่ต้มจะหักออกเลย นี่ จะขาออกแบบนี้ โอ้ยบัง บังตัวเล็กหมดเลยเนาะ
ก็ยากก็ยากเอาไปใส่กัน ได้หลายเฮ้เนาะ
หาต่อดีกว่า ไปเลยเหรอ
ห้องแหละบ่ต้อมก็ได้ เฮ็ดจังบ่ต้อม
เห็ดระโงก ขาว
ป้าพี่น้อง ป้าดอกงามด้วยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกสวยด้วย
สวยด้วยดอกสวยด้วย เห็นน่ะ เห็นพี่น้อง
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเผื่อบ่ต้องเหยียบ เห็นสองดอกเองอ่ะ
ยางละดอกสองดอกเนาะ
โอ้โหจะหงายท้อง
ไม่อย่างบ่ต้อม
จะหงายท้อง นี่ฮะ เก็บไว้ สองดอกสวยๆ
มีอีกบ่
ไม่เห็น
ไปหาต่อเนาะบ่ต้อม
ครับ
ย่างจนเมื่อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
ครับ
ก็ได้พออยู่พอกินคือเก่าจ้ะเนาะ มากับบ่ผิดหวังจ้ะเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับผม
ไปใจเข้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่ต้อม ออนิวชาแนล ด้วยจ้ะพี่น้องไปบ่ต้อม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง ร้อนเหนื่อยแล้ว วันนี้ก็สวัสดีครับเราชมคลิปหน้าพี่น้อง ไป กลับบ้าน